ในการ ที่เราได้มีบุญสัมพันธ์เนาะร่วมกันกับพระอาจารย์รวมทั้งทีมงานของพระอาจารย์ทุกคน รวมทั้งแม่กบรวมทั้งพ่อจรัสเนาะคะแล้วก็ แม่ พ่อมินเนาะ อาจารย์ พี่แขเนาะแล้วก็ครูต่อย รวมถึงพระอาจารย์ภูนะคะพระอาจารย์ภูฐาน ที่ ครูว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นะคะเราคงได้เคย ร่วมทำอะไรกันมา เชื่อไหม ว่าแล้วในแผ่นดินนี้ด้วยนะในแผ่นดินของเชียงแสนด้วย อันเนี้ยเป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะว่าเรา คงจะ ได้ร่วมบุญได้ทำอะไรที่สร้าง นะคะภูมิปัญญาชาวบ้านภูมิปัญญาของคนไทย นะรวมไปถึงภูมิปัญญาทั้งหลายแหล่เพื่อที่จะช่วยเหลือ มวลมนุษย์เนาะหรือเขาเรียกว่าพระโพธิสัตว์นะคะที่ พวกเราก็ฝึกได้ นะคะที่จะเป็นพระโพธิสัตว์ตั้งแต่ทำไม เล็กๆเห็นไหม นะพระโพธิสัตว์ต้องฝึกต้องผ่านอะไรมาเพราะฉะนั้น ก็ต้องมีแผล เนาะก็ต้องมีแผลที่เจ็บปวดนะต้องมีความเสียสละเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระอาจารย์มาร่วม เนาะมาร่วมแบ่งปันแล้วก็ ฝึกฝนวิทยายุทธให้กับพวกเราเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ สำคัญมากในชีวิตข้างหน้าต่อไป เพื่อที่พวกเราฝึกไม่ใช่แค่ ร่างกายนะคะวันนี้เราได้ฝึกจิตใจด้วยไหม ใช่ไหมเรารู้สึกว่าเราอ่อนโยนขึ้นไหม อ่อนโยนที่จะสัมผัสเพื่อน ที่เมื่อก่อนนี้โอ้โห วันก่อนอยากจะตบหัวมันใช่ไหมแต่วันนี้เราได้แบ่งปันสิ่งที่ดีงามนะคะแล้วก็ มีพลัง เนาะมีพลังเพราะว่าพระอาจารย์ได้ถ่ายทอดพลังพวกนี้ให้กับพวกเรานะคะ รวมทั้ง ทีมงานทุกท่านนะคะที่มาร่วมด้วยก็ใช้พลังกันอย่างเต็มที่เพื่อที่จะ ให้พวกเราได้มีพลังที่ดี ในการที่จะ ไปเผยแพร่ต่อ ไปทำ ช่วยเหลือคนอื่นต่อนะคะ ครูน้ำก็คิดว่าพระอาจารย์ ไม่ได้คิดแค่เล็กๆหรอกเนาะ และเราเองเนี่ยเราก็รู้หน้าที่ของพวกเราดีนะคะต่อไป แม่บอกไว้ก่อนเลยว่าเมื่อโควิดซา เราไม่รู้มีโรคอะไรมาอีก ฟังนะ ไม่รู้มีโรคอะไรมาอีก และไม่รู้ว่าเด็กคนไหนจะถูกทิ้งอีกมากมาย ในแผ่นดิน ไทยอีกเยอะเลย เพราะฉะนั้นพวกเราต้องฝึกใจให้เข้มแข็งแล้วก็เป็นผู้ให้ ให้บริการให้ความรัก ที่สำคัญ ที่จะฝากไว้ตรงนี้ พระอาจารย์อาจจะยังไม่ได้พูดก็คือ เราต้องให้ความรัก เนาะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเราต้องรักในสิ่งที่เราทำ เนาะ เราต้องให้โดยที่เราไม่ต้อง ร้องขอไม่ต้องให้คนอื่นเขาร้องขอ จากเรา เนาะนี่คือการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด บนโลกใบนี้เลยนะ แล้วก็ขอชื่นชมนะคะขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์นะคะพระอาจารย์ถนอมที่เหมือนกับ จริงๆแล้วท่านก็เหมือนเป็นพ่อพวกเราเลยนะ แล้วเราก็มีความสุขทุกครั้งนะคะที่ได้มาเจอกับพระอาจารย์ แล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่พระอาจารย์ได้โอบอุ้มพวกเราด้วยความรักและความเมตตา และสิ่งสำคัญคือช่วยนำพาคนน่ารักน่ารักอย่างแม่กบหรือแม่แขหรือ หมอต้อยหรือพ่อจรัญ มาร่วมใน บ้านของเราด้วย เรารู้สึก ซึ้งใจนะคะแล้วก็ปลาบปลื้มนะคะพระอาจารย์ เป็นเหมือน สิ่งที่จรรโลงนะคะทำให้เราไม่ท้อแล้วก็ไม่เขว ในทิศทางของพระธรรมนะคะ ก็กราบขอบคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงเจ้าค่ะแล้วก็ขอให้เด็กๆนะคะ เป็นไงลูกได้กล่าวขอบคุณเนาะกล่าวขอบคุณสักหนึ่งคนที่ มี ความรู้สึกจริงๆในการที่จะ พูดนะคะความรู้สึกจริงๆจากใจนะครับ มีใครบ้าง ยก
ค่ะก็ในนามของน้องๆนะคะมูลนิธิบ้านครูน้ำก็ ขอกราบขอบพระคุณนะคะ พระอาจารย์ถนอม แล้วก็พี่ๆทุกคนเลยนะคะที่ นำวิชาความรู้นะคะที่พวกหนูไม่มีโอกาสได้ไปเรียนรู้ที่ไหนนะคะก็ ได้ยินแม่น้ำบอกว่าถ้าเกิดเราอยากจะเรียนการนวด กับพระอาจารย์ถนอมนะคะเราต้องมีค่าใช้จ่ายที่สูงพอสมควร แต่ว่าวันนี้พระอาจารย์นะคะได้เมตตา นำความรู้ที่ยิ่งใหญ่มากนะคะมาให้พวกหนูโดยไม่คิดราคาใดๆเลย แล้วก็ มาให้พวกหนูด้วย หัวใจที่มีเมตตาต่อพวกหนูนะคะแล้วก็ คือ หนูเชื่อว่าน้องๆทุกคนถึงแม้ว่า อาจจะได้มากหรือน้อยก็เชื่อว่าบางคนน่าจะได้เยอะไปพอสมควรนะคะจากความรู้ที่พระอาจารย์ได้สอนนะคะ แล้วก็เชื่อว่าน้องๆหลายคน มีความใฝ่ฝันหรือมีเป้าหมายที่โตขึ้นอาจจะอยากเป็น มีฝีมือในการนวดเหมือนพี่ๆนะคะที่เป็นแบบอย่างให้ในวันนี้นะคะ แล้วก็ ความรู้ที่ได้ในวันนี้นะคะก็มีคุณค่าต่อจิตใจแล้วก็ มีประโยชน์ต่อพวกหนูมากๆเลยค่ะโดยเฉพาะพวกหนูเนี่ยคือส่วนใหญ่แล้วก็ไม่มีบัตรประชาชน ถ้านำวิชาความรู้ตรงนี้ค่ะไปประกอบอาชีพหรือไปหารายได้เราก็ไม่ต้องใช้บัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตรงนี้น้องๆ เป็นอีกวิชาหนึ่งที่ติดตัวไว้แล้วก็คิดว่า สามารถดูแลตัวเองแล้วก็คนอื่นได้ แล้วก็อยู่รอดปลอดภัยในสังคมได้ เพราะว่า วิชาที่เรียนในวันนี้เราไม่ต้องใช้ ใบปริญญาหรือ บัตรประชาชนที่ มีเงื่อนไข มากมายในสังคมไทยที่เราไม่มีสิทธิ์ นะคะ ก็ ดีใจมากๆเลยค่ะที่เป็นครั้งแรกของหนูด้วยที่ได้เจอพระอาจารย์ถนอมนะคะหนูได้ยินมานานพอสมควรแต่ก็ไม่เคยมีโอกาสได้เจอ วันนี้ก็ได้เจอแล้วก็ได้เรียนรู้กับพระอาจารย์ก็ รู้สึกซึ้งใจแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็เด็กๆเก่งมากเลยเนาะ ก็เดี๋ยว
ต่อไปขอให้มารวมกันชิดๆนี้เราอยู่กัน2 คืน 2 วันละ
มา
มาใกล้ๆนั่งข้างหน้านี้ เดี๋ยวเราก็ก่อนอื่นเราก็จะขอขมากันเสร็จแล้วขอขมากันเสร็จแล้วเราก็จะได้ อะไรนะมอบวัตถุปัจจัยหรือว่าของที่ระลึกให้พวกเราทุกๆคนนะถ่ายรูปเสร็จแล้วแล้วก็อันนี้นั่งหน้าทางนี้สิ เดี๋ยวเราจะให้หลวงพ่อคุกเข่านะคุกเข่านะคุกเข่าเดี๋ยวหลวงพ่อท่านจะเป็นคนนำเรานั่งตรงนั้นก็ได้
ครับ เด็กๆคุกเข่าครับ
อันนี้อะไรนะ
คุกเข่าพนมมือ
ถือ
เข่าพนมมือ
คุกเข่าพนมมือนะครับ เด็กๆตั้งใจนะตั้งใจนะครับ เดี๋ยวว่าตามนะโมสามจบก่อนนะ พร้อมกัน1 2 3นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเดี๋ยวพูดตามนะครับ สัพพัง
สัพพัง
อปาราทัง
อปาราทัง
ธรรมะธเมพันเต
ธรรมะพันเต
อุกาสะ
อุกาสะ
ทวารัต
ทวาระ
ตะเยนะ
ตะเยนะ
กะตัง สัพพัง
สัพพัง
อปาราทัง
อปาราทัง
ธรรมะธเมพันเต
ธรรมะธเมพันเต
อุกาสะ
อุกาสะ
ธรรมามิ
ธรรมามิ
พันเต
พันเต
หากข้าพเจ้า จงใจ
จงใจ
หรือประมาทพลาดพลั้ง
หรือประมาทพลาดพลั้ง
ล่วงเกิน บิดามารดา
บิดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
พระพุทธ
พระพุทธ
พระธรรม พระอรหันตุทุกองค์ พระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
รวมถึงผู้มีพระคุณ
รวมถึงผู้มีพระคุณ
รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวร
รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวร
ด้วยกายวาจาใจ
กายวาจาใจ
ขอได้โปรดอโหสิกรรม
อโหสิกรรม
แก่ข้าพเจ้าด้วย
แก่ข้าพเจ้าด้วย
หากข้าพเจ้ามี เดี๋ยวก่อนนะข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอข้าพเจ้า
มีความสว่าง
มีความสว่าง
ทั้งทางโลก
ทั้งทางโลก
และทางธรรม
และทางธรรม
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
จนตราบเข้าสู่
จนตราบเข้าสู่
นิพพานเทิน
นิพพานเทิน
สาธุ
สาธุอนุโมทนา
คุกเข่าครับ กราบพระอาจารย์พร้อมกันนะครับ
พระอาจารย์พร้อมกัน
กราบหนึ่ง
อโหสิอโหสินะโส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 
กราบสอง กราบสาม
อโหสิทั้งที่เลี้ยงนะพวกเรากันเองก็อโหสิ อโหสิ เอาใหม่ไว้ไปทำเลย
ให้พรไหมหรือยังไง
เดี๋ยวกันสิยังไม่จบยังไม่ยะถา
ยังไม่จบ
เดี๋ยวอาตมามีปัจจัยเล็กๆน้อยๆนะมาร่วมทำบุญนะก็เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะโควิด -19 ก็เยอะนะอาตมาไม่ซองมันน้อยแต่ข้างในมันก็ใหญ่เหมือนกันนะก็ขอมอบให้คุณน้ำนะเป็นตัวแทนรับนะ